วันนี้เราจะมาใส่ใบมีดเครื่องตัดหญ้านะครับ นี้นะครับ ใส่อย่างไรไม่ให้ เพลานะครับกระบอกเพลานะครับ หลวมนะครับ บางคนเขาจะใช้ ตัวล็อก ก้านตรงนู้นนะครับ หมุน พลิกคว่ำแล้วก็ใส่มันก็ใส่ง่ายก็จริงนะครับ แต่ว่าเรา หมุนบ่อยๆนะครับพลิกคว่ำบ่อยๆ จะทำให้ กระบอกหลวมนะครับ จะล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับ เราจะใส่แบบไม่ต้องหมุนเลยนะครับ แบบใส่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการใส่นะครับ ใส่ใส่แบบง่ายๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้หมุนน็อตออกมาก่อนนะครับ หมุนแบบ เข็มนาฬิกานะครับ นาฬิกาหมุนไปทางไหน เราหมุนไปทางนั้นนะครับ เวลาเรา ถอด น็อตออกมานะครับ แล้วก็ใส่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ใบมีด แบบนี้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวล็อก ตัวล็อกใบนะครับ แล้วก็ใส่ ถ้วย รองนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ใส่น็อต หมุนแบบทวนเข็มนาฬิกานะครับ เวลา ใส่ใบมีดนะครับ ถ้าถอด ก็หมุนไปตามเข็มนาฬิกา ถ้าใส่ก็ หมุนไปตาม ย้อนเข็มนาฬิกานะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ง่ายๆนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆ เพื่อนๆจะได้เอาไปปฏิบัติใช้งานได้เลยนะครับ